หนูดูนะ หนังอันนี้ที่มากองเกิดจากการหนูชอบตัดซอกนะคะ ถ้าหนูไม่ตัดซอกหนูจะไม่เป็นตะมุตะมิแบบนี้ นะ ดู กดตรงนี้เจ็บไหม เวลาเล็บยาวกดมาหนูเจ็บไหม
เจ็บอ่ะ
มุมนี้กดเวลาเล็บยาวมาเจ็บไหม
เจ็บ
เพราะมันเป็นหนังแห้งอยู่ในซอกละ หนังแห้งเกิดจากการงัดแงะ
อืม
แต่หนังแห้งงัดเจ็บกว่าหนัง งัดเจ็บกว่าตัดเล็บขบนะลูก
อืม
หนูนิดนึงนะ
เย็น <laughs>
เก่งมาก 1 2 3นะ
อืม
ต้องเกร็งนะลูก นิดเดียว 1 2
อ๋อ อ๋อนิดเดียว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 
แม่ดูหนังเขา
เออ
นี่ค่ะลูกหนัง
เออ
ลูกดู
อืม แดมต้องตัดเองรู้ไหมข้างหน้าน่ะ
ข้างหน้าตัดเองได้ทีนี้ตัดแต่เล็บ หนังพวกนี้จะไม่กลับมาละ
รู้ป่ะ ไม่ต้องตัดหรอก
ดูหนัง
เดี๋ยวแม่ตัดให้ ปึ๊บ
อย่างเหนียวลูก หนูเป็นมานานแล้ว ป้าถึงถามว่าหนูเป็นมานานหรือยัง
โอ้ยนานเป็นปี
เห็นไหม เหนียวไหม ดูหนัง
อืม
อ่ะ ลูกโล่งไหม
อ่า
เห็นไหม มันไม่ใช่เล็บ แต่อันนั้นน่ะเล็บ แต่จริงๆแล้วทรงเล็บอะ ป้าดูออกว่าหนูเป็นหนัง แต่หนูไม่ได้เป็นเล็บ แต่เผอิญพอหนูเข้าใจว่าเป็นเล็บ หนูตัดกินเข้าไปลึกเข้าไปทีนี้ เหมือนเราเอาออกไม่หมด มันก็จะเป็นอักเสบอยู่งั้นน่ะ
แค่นี้
สี่มุมของลูกอ่ะ
แม่ไม่เป็นเลยแม่ไม่เป็น
แม่ไม่เป็นเพราะว่าแม่ไม่ตัดเข้าซอกแต่แม่ไว้ยาวก็ไม่เป็นไร
เย็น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 
นิดนึง
นิดเดียว
1 2
สาม นิดเดียว นิดเดียวลูกนิดเดียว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 อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย เห็นไหมถ้าหนูไม่ตัดอะมันก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอกไม่งั้นเดี๋ยวเป็นหนองอีก นิดเดียวนิดเดียว
ไม่นิดค่ะแม่
เออ ป้าไม่ให้กำลังใจหนูเลย
อืมป้าต้องบอกหนูตรง
พี่จะนั่งตรงไหนพี่ก็นั่งรถ
ๆอืม ใหญ่ไหม